ก็สวัสดีกันด้วยนะครับตอนนี้ผมกับรายการ Nagato Channel นะฮะ ก็ โอเคผมก็มานั่งเล่นนะฮะจนได้เรือใหม่แล้วครับเรือนี้ไม่ชื่อว่าเมียวกินะฮะ ซึ่งเป็นเรือประจันบาน tier สี่นะฮะ ก็ ปืนใหญ่มีแค่สองกระบอกนะฮะ ความอยู่รอดห้าสามปืนใหญ่เจ็ดสิบห้าการป้องกันอากาศยาน ยี่สิบสี่ความคล่องตัวสามสิบ การต้านทานสามเก้านี่คือผมยังอัพไม่เต็มนะครับผมนี่ผมอัพแต่ไหนนะ เอาว่าแต่แต่ตัวโครงเรือนะฮะนี่นะฮะลำตัวเรือนะฮะ อัพจนตันเลยฮะ แล้วก็ ยังไม่ได้อัพเอ่อระ ระบบควบคุมการยิงแล้วก็เครื่องยนต์นะฮะยังไม่ได้อัพ ก็ ช่างเถอะ ไม่เป็นการเสียเวลาลุยกันเลย โอเคตอนนี้ก็ผมก็ได้เข้าสู่สนามรบเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังเจอกับศัตรูนะฮะ
Autopilot mode disabled.
เขาจะได้ครับผมจะปล่อยเครื่องบินไปก่อนนะฮะ รู้สึกว่ามันเอ่อ ดีมาก spy airplane นะฮะมันทำให้สามารถทำให้คนเล็งได้ไกลขึ้นนะฮะ เห็นได้เกือบทั่วเหมือนเป็นไกลก็ได้นะฮะ อย่างนั้นนะฮะผมสามารถยิงมันได้เลยนะฮะ หรือว่าหรือว่าแบบผมจะหรือนอกจากใช้ว่ามันจะติดภูเขานะฮะ เล็งแล้วนะฮะโอเคนะฮะสิบสามจุดหกนะฮะผมจะเล็งไว้สิบสามจุดสี่ไอ้สิบสามจุดสามแล้วกันยิง ได้แล้วฮะไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะฮะ โชโชโชวิ่ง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 ไม่โดน เอาโดนโดนท้ายเรือนะฮะ สามารถทำให้คุณเล็งได้ไกลขึ้น กว่าเดิมเลยนะฮะ นั่นนะฮะเมียวกินะฮะเหมือนกันเลยนะฮะแต่เพียงว่าเป็นแบบ ยังอัปเกรดยังไม่เสร็จนะฮะ รู้สึกว่าลำของบีแกเขายังไม่ได้อัปเกรดเลยเลยนะฮะ เรายังไม่สนใจเขาดีกว่าเอามาสนใจลำนี้ต่อ ยิง มาดูกันนะฮะสีล่วงมาแล้ว ปับไม่โดนนะฮะ ว่าแต่ทำไมด้านบ้านผมแล้วนกเยอะจังเลยช่างมันเถอะ อยากจะฆ่าหมาบ้านตัวเองสักที
Spotter returning to ship.
ตายแล้วนะฮะ เล็งแต่ว่าไม่โดนนะฮะ ช่างเถอะ โอ้โอ เจอมิโอกิด้วยกันแล้วอัปเกรดเต็มแล้วนะฮะ ในเมื่อเจอสถานการณ์สถานการณ์แบบนี้ควรทำไงนะฮะ เป็นผมผมจะ ชนมันนะฮะชนมันเลย ให้เขาให้พี่แกเขาข้างในได้ยิงเนี่ยเราดูก่อนว่าเดคเยอร์มันก็ไปถึงไหนแล้ว ถ้าเกิดเล่นพี่แกเขาเหลือเดียวผมก็จะยิงต่อนะฮะหรือว่าถ้าเกิดเล่นพี่แกเขาเหลือเต็มอยู่ผมจะชนทันทีเลย โอเค ไม่โดนนะฮะ พี่แกยิงไปแล้วฮะ เออไม่ยิงผมนะ เออเขายิงผมนี่หว่าโถ่เว้ย เอา เอาไม่ไม่ปล่อยแต่ไปโดนไปใส่พี่แกเขาล่ะ มา ผมเลือกที่จะชน ชนมันเลย เนี่ยพี่แกยิงไปแล้วนะ วับเอาไม่โดนนะ พี่แกเขาอยากจะชนแล้วนะฮะแหมขับเรือตรงมาหาผมผมก็ขับเรือตรงมาหาพี่แกเขานะฮะ ผมจะผมจะใช้วิธีกลยุทธ์วิธีการชนเลยนะฮะ ไม่รีรออะไรทั้งนั้น เออทำไมพี่แกเลี้ยวทำไมพี่แกเขาเลี้ยวเรือวะ ครับ ไปแล้ว แล้วก็คือเมียวกิดำนะฮะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เมียวกิ ซอคาโรไลน่านะฮะซึ่งผมสามารถชนแล้วเลยผมไม่เป็นไรเลยนะฮะ เอาละครับเรือเทาเยอะเข้าไปแล้วนะฮะ ทิ้งต่อเรียบร้อยแล้วฮะ หรือว่าไม่ทิ้งยังไม่ทิ้งนี่หว่าพี่แกเขา ไม่พี่แกเขาไม่ทิ้งตอร์ปิโดหรอครับทิ้งไปแล้วนะฮะ มาแล้วครับตอร์ปิโด ตอนนี้ผมก็ได้รับแรงปะทะอย่างหนักนะฮะ โอ้ ตอร์ปิโดก็แบบเจ็บพี่แกมาแล้วนะ เราก็ประสานต่อให้นะฮะ เอายิงดิ เราคิดว่าเราไปเล่นกับเซาท์ดาโคต้ากันดีกว่า ไปชนไปชนเขาเล่นๆนะฮะ ล็อกไป แล้ว
Autopilot mode enabled.
ระหว่างนี้เราก็ยิงนี่มันเพลินโค้งมันไม่ต้องยิงกันละมันตายหาละ นั่นแหละครับ ตุ้ม อ้าวผมคิวได้เฉยเลยช่างเถอะ
Enemy battleship destroyed.
มามาเซาท์ดาโคต้าจะไปไหนผมจะผมจะไปชนพี่แกเขานะฮะ อืม นั่นแหละครับ ลองเขาไป นั่นนะเจอแล้วฮะเซาท์ดาโคต้านะฮะ พี่แกหันทางนี้ด้วยนะฮะเตรียมตัว ชนเลยหรือเปล่านะ
Autopilot mode disabled.
เฮ้ยเดี๋ยว มาเสียกอะไรแบบนี้ อย่าได้มาของผมอย่ามายุ่ง ตับตับ ผมจะไปยิงเขานะฮะ ผมจะชนมันนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ในระหว่างที่ไอ้เจ้า เดทเยอร์กำลังยิงพี่แกอยู่นะฮะ เล็งแล้วนะครับ พี่แกจะวิ่งมาตรงนี้พอดีนะฮะซึ่งผมก็ต้องล็อกไว้ตรงนี้
Autopilot mode enabled. Autopilot mode disabled.
อ้าวมาแล้ว ถึงตายผมต้องชนเขาแล้วล่ะมา เอาจะไปยิงเขาทำไมแล้วโอ้โหเอ้ย ชนแล้วนะฮะจะชนแน่นะฮะ เอาชน ชนแล้ว อย่ามาแย่งนะของผม แล้วพี่แกกำลังยิงผมแบบรัวๆนะฮะ ชนแล้วไป ปุ้มเรียบร้อย
We've destroyed an enemy battleship.
ก็เอาเป็นว่าการเล่นเรือเมียวโกะไอ้เมียวกิโอเคขอโทษขออภัยนะ ก็คงต้องขอจบการเท่านี้นะครับสำหรับรายการนากาโตะ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ครั้งหน้าผมจะทำให้ได้คองโกแล้วมาให้ดูกันนะสวัสดีครับผม